ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานำทีมแถลงข่าวการจับกุมนายสัตวแพทย์ที่เป็นเจ้าของคลินิกรักษาสัตว์ในพื้นที่ที่อำเภอท้ายเหมืองนะคะเพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยน่าสงสัยทีเดียวทั้งติดยาเสพติดทำร้ายคนในบ้านไม่พอยังไปมีการครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมายอยู่หลายต่อหลายรายการด้วยกันต้องสงสัยด้วยว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ผลิตอาวุธปืนยิงยาสลบแล้วไปจำหน่ายทางออนไลน์ค่ะ ปืนพกสั้นและปืนยาวหลายรายการเป็นของกลางที่ตำรวจตรวจยึดได้จากบ้านพักของนายทรงกฤษเจรนัยศิลป์นายสัตวแพทย์เจ้าของคลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านให้ไปช่วยเหลือเด็กชายวัย4 ขวบที่ถูกนายทรงกฤษผู้เป็นพ่อทำร้ายร่างกายเนื่องจากว่ามีพฤติกรรมหวาดระแวง มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองหลายกระบอกและอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นายเสวตฉัตรสุวรรณรัตน์นายอำเภอท้ายเหมืองให้ข้อมูลว่านอกจากเสพยาบ้ากับไอซ์แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเงินซื้อ นายทรงกฤษถึงขั้นใช้ยาสลบที่มีส่วนผสมของเคตามีนฉีดเข้าร่างกายตัวเองอ้างว่าเป็นการบำบัดแทนแล้วก็ไปเกิดอาการหลอนค่ะมีอาการพฤติกรรมรุนแรงทำร้ายคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกชายอดีตภรรยาแล้วก็พ่อของตัวนายจักริดเอง ปืนและเครื่องกระสุนจำนวนมากเป็นของกลางที่ตำรวจและฝ่ายปกครองจังหวัดพังงานำมาแถลงข่าวหลังจากที่นำกำลังเข้าไปตรวจค้นและจับกุมนายทรงกฤษอายุ 38 ปีซึ่งเป็นนายสัตวแพทย์ได้ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอท้ายเหมืองก่อนจะนำตัวไปตรวจค้นภายในคลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งในตำบลท้ายเหมือง พบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนของกลางอยู่ที่นั่นอีกจำนวนมากค่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับการประสานจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามไปขอความช่วยเหลือเด็กชายอายุ 4 ขวบที่นายทรงกฤษ ทำร้ายร่างกายและขอให้เข้าไปตรวจสอบ ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเปิดเผยถึงพฤติกรรมของนายทรงกฤษที่ทำต่อลูกชายจนเกิดเป็นแผลช้ำบริเวณก้นและขา บอกว่าสาเหตุเกิดจากการใช้สารเสพติดมานาน ตั้งแต่ปี 2562 และการที่ไปพบอาวุธปืนจำนวนมากเนี่ยค่ะก็ไปพบว่ามีพฤติกรรมผลิตปืนอุปกรณ์ยิงยาสลบดัดแปลงเป็นปืนจากการใช้ลูกดอกยิงสลบ ยิงยาสลบมาเป็นปืนลูกตะกั่วขนาด.22แล้วก็ซ้อมยิงโชว์ลูกค้าด้วย
ไม่ได้ร่มไอ้นี่ก็เลย
ขณะนี้อยู่ระหว่างให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเส้นทางการผลิตและจำหน่าย
บีบีกันใช่ไหม
และความน่ากลัวคือว่าผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วก็มีความชำนาญ ในการใช้อาวุธการดัดแปลงการใช้อาวุธการสร้างอาวุธ รวมทั้งการวางแนวระวังตัวอย่างสูงซึ่ง ผมและทีม ชุดที่อยู่ที่นี่ก็มีความกังวลเนื่องจากในบ้านเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ เลี้ยงสัตว์ที่ลักษณะที่ แจ้งเตือนได้นะเช่นก่อนที่จะเข้าไปหรือว่าจะเข้าสู่โจมอะไรก็ตามแต่จะมีเลี้ยงห่านเลี้ยง สัตว์ปีกพวกนี้ รวมทั้งการวางกลไก การเดินเข้าไปแล้วจะมีเสียงให้เกิดความ ตื่นแจ้งเตือนเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดอันตรายนะฮะ
พลตำรวจตรีสมคเนโพสีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงากล่าวว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นกับนายทรงกฤษว่ามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนอาวุธปืนพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพสารเสพติดให้โทษประเภทที่1เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโดยผิดกฎหมายพร้อมให้พิสูจน์หลักฐานไปหาหลักฐานเพิ่มเติมว่า สถานที่แห่งนั้นเป็นแหล่งผลิตอาวุธจำหน่ายทางออนไลน์หรือไม่ หากพบว่าผิดจริงก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม ส่วนความรุนแรงในครอบครัวต้องรอให้ผู้เสียหายแจ้งความเพิ่มเติมตามพรบคุ้มครองเด็กและครอบครัวค่ะ
เชิญ